โอ้ตอนนี้มาแล้วลูก
โอ้ยเราก็จมไง
โอ้ย
รถรถ
โอ้มาเซอร์ไพรส์เว้ย
Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณหลายเด้อน้องหลาเด้อขอบคุณทุกทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้โอ้น้องไส้มาเซอร์ไพรส์ก่อนหอดมือนะครับเนาะไอ้คนลุกเลย <laughs> ขอบคุณน้องออยแสงสินและทีมงานนะครับเนาะขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณทีมงานค่อยเสียกทีมงานทุก ๆ ทีมงาน อ่าถึงยังบ่หอดมือจริงๆแล้ว ไอ้จอนนี่ตั้งใจอยากจะจัดงานบวงสรวงวันที่ สิบสามอยากจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ถวายปูตั้งใจแผนงานไว้อย่างอย่างใหญ่โตเพื่อให้สมบารมีปูญาพญานาคของอ้ายเนาะแต่ปรากฏว่าด้วยพรกเพิ่นยังบ่ยกเลิกอ้ายก็เลยต้องเลื่อนไปโดยบ่มีกำหนดแต่มื้อนี้น้องชายน้องสาวและทีมงานน้องนั่นน้องออยและทีมงานของออยแสงสินมาเป็นกำลังใจให้มาอวยพรอ้ายกุศลที่อ้ายสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ้ายเคารพถือบุญบารมีของปู่ย่าเด้อขอให้น้องทุกคนในยูนิเวอร์สนี้และทุกๆคนที่ชมคลิปนะครับเนาะจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยกว่าไอ้จอนนี่ร้อยเท่าล้านเท่านะครับเด้อและสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สำคัญจวดพี่น้องจวดสวัสดีครับ
เขา เรียบร้อยแล้ว
Happy birthday to you โอ้มาทาน มาทานโอ้ขอบคุณหลายได้อน้องหละเอาเอาเอา มามามาถ่ายรูปกูตาติดมามามาถ่ายครับเนี่ย
ไอ้มาข้างหน้า
อ่ามาทางนี้มาทางนี้อ่า อ่า
ไอ้หล่ะสาธิตเขาพาไอ้
อ่ามาทางนี้ขอบคุณหลายๆน้องหลายเด้อ
ขอขอนำความเลยค่ะจ้า
อ่า เดี๋ยวอาถ่ายคลิปไปเลยเด้ออ่า
นะ นะ คือไก่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆไอ้รับไปเลยให้ที่บ้านเฮ้ยที่บ้านเอ้ยอุดอุดอุดโสอุดโสรับครับ อันนี้เอาไปไว้ในห้องสตูดิโออันนี้เค้กว่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับทีมงาน ทีมมาว่าเพื่อนมันเกิดครับพี่น้องครับ
ครับ โอ้ขอบคุณหลายพี่น้องครับด้วยความเคารพครับผมจอห์นนี่มือปราบนะครับนอกกับบรรยากาศเอ่อนาสตูดิโอหลังฟาร์มจอห์นนี่นะครับด้านหลังฟาร์มผมที่ผมกำลังปฏิสร้างสตูดิโอสร้างบ้านพักพนักงาน ครับหลังจากว่างเว้นเอ่อเสร็จภารกิจด้านหน้าแลนด์มาร์กนะครับเมื่อนี้ก็นั่งกินพอดีเซอร์ไพรส์จากน้องฮักอีกหนึ่งค่ายออยแสงสินนะครับกีตาร์เรคคอร์ดนะครับให้เกียรติมาก มาอวยพรพี่น้องครับฝากไปถึงแฟนคลับจอห์นนี่ทั่วประเทศไทยนะครับสิบสามที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับผมเลื่อนนะครับเลื่อนออกไปด้วยพรกยังไม่ยกเลิกนะครับผมตั้งใจว่าจะแผนงานให้สมโภชปู่ย่าให้สมบารมีปู่ย่าด้วยมหกรรมคอนเสิร์ตหลายๆค่ายน้องนุ่งผมทั่วประเทศนะครับแล้วก็เพื่อให้ หลังจากรำบวงสรวงอะไรเสร็จนะครับพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์เสร็จนะครับพิธีเบิกเนตรเสร็จผมก็จะตั้งใจอยากมีมหรสพสมโภชแต่ด้วยพรกฉุกเฉินยังไม่ยกเลิกนะครับผมก็เลยต้องเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดเพราะฉะนั้นแล้ววันเสาร์ที่สิบสามนะครับก็คงจะเป็น meeting เล็กๆอยู่ในหลังฟาร์มหน้าสตูดิโอตรงนี้นะฮะสำหรับแฟนคลับผมพี่น้องผมท่านใดนะครับผ่านมาอุบลวันเสาร์นี้นะครับ ผมเสร็จจากงานร้านกาแฟด้านหน้าร้านอาหารด้านหน้าก็คงจะทานกันเล็กๆน้อยๆกับบรรยากาศแบบครอบครัวแบบอบอุ่นใจให้ใจเท่านั้นครับรวมพลคนรักกันวันที่สิบเสาร์สิบสามนี้ มีแต่ใจให้กันนะครับอ่านะครับมีโอกาสนะครับมาเที่ยวอุบลนะครับวันเสาร์ที่สามนี้นะครับมากินมามวนน้ำกันอยู่นี่นะครับเด้อผมมีแนวตอนนะครับเล็กๆน้อยๆน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากจอห์นนี่มือปราบนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออ่าครับมีโอกาสมายามผมค่ายคอยเสียงเรคคอร์ดที่นี่ทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบจอห์นนี่ฟาร์มสเตย์จอห์นนี่คอฟฟี่จวดจอห์นนี่โฮมสเตย์และจอห์นนี่ฟาร์มนะครับที่นี่ครับกับครบองค์ทุกอย่างนะครับอีกไม่นานความสมบูรณ์แบบของทุ่งนาจะเกิดขึ้นหลังจากที่ทุ่งนาเขียวๆและมีโฮมสเตย์มีที่พักที่พักนะครับสิบสามนี้งานบวงสรวงยกเลิกไปก่อนนะครับเพราะว่าพรกยังไม่ยกเลิกเอ่อยังไม่ยกเลิกนะครับคงไม่มีกำหนดนะครับหลังจากพรกยกเลิกครับผมจะวางแผนและจะโปรโมททาง Facebook อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับลูกหลานนาคีนาคานะครับนะครับส่วนวันที่สิบสามนี้ม่วนกันแบบครอบครัว ม่วนกันด้วยหัวใจไผ่ว่างกับมามาพอกันนะครับเด้อด้วยความเคารพครับสวัสดีครับสวัสดีครับจวดครับ